ขณะนี้นะครับก็คือสิอยู่ในช่วงเทศกาลนะครับ เที่ยวกินฟินงานครับ สิบแปดหาสามสิบเอ็ด มกรานะครับ ตกแต่งนะครับห้างแบบให้เหมาะกับเทศกาลนะครับ พี่น้องสวยงามนะครับ เห็นบ่ครับ เข้ามาแล้วเห็นบ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง แปลกหูแปลกตาเหลือเกินนะครับ สุขสยามนะครับ ฝรั่งมาเห็นก็ต้องถ่ายรูปเลยครับพี่น้อง ข่าวท็อปไลน์นะครับสำหรับช่วงเทศกาลเที่ยวกินฟินงานนะครับ ส่วนหลายก็มีแต่แขกฝรั่งนะครับ พี่น้องมากินอาหารนะครับ ทางเข้าอีกทางนะครับ พี่น้องสำหรับงานเที่ยวกินฟินงานสุขสยามนะครับ ใต้ห้างไอคอนสยามนะครับ พี่น้องจัดแบบหรูหรามากนะครับหรูหราจริงๆนะครับ อันนี้คือเพิ่นตกแต่งนะครับ พี่น้องแต่งห้างแห่งนี้ลานระบำน้ำพุแห่งนี้ต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ พี่น้องจัดได้สวยงามนะครับ สวยงามมากครับบ่าวกิแหล่งสิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งในห้างนำกันเนาะเข้ามาฮอดแล้วก็บ่เพื่อบ่เสียเวลาพาพี่น้องพาไปเบิ่งนำกันนะครับสำหรับในห้างนะครับสิเป็นแนวใดนะครับ เบิ่งครับ สวยงามนะครับ พี่น้องมังกรนะครับ มังกรเล่นน้ำนะครับ โอ้ยนะครับ สมกับเทศกาลตรุษจีนจริง ๆ นะครับ มังกรเล่นน้ำนะครับ งามแท้งามแท้ ทางเข้าห้างก็หรูหราว่าแม่ ว่าแม่นเขาเรียกอิหยังพี่น้อง ว่าแม่นหอปราสาทนะครับ ว่าแม่นคฤหาสน์เบิ่งทางเข้าห้าง โอ้ย อะไรจะสวยขนาดนี้นะครับสำหรับทางเข้าห้างไอคอนสยามนะครับพี่น้อง สวยมากสวยเกินนะครับ ทางเข้าห้างทั้งสองฝั่งเลยครับพี่น้อง ว้าวนะครับ เข้าไปในห้างนำกันเลยนะครับ พี่น้องเข้าไปห้างนำกันเลยเมื่อเข้ามาในห้างนะครับ พี่น้องเพิ่นก็จัดตกแต่งนะครับห้างเตรียมต้อนรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ พี่น้อง เบิ่งครับ ข้างในสวยแปลกตานะครับแต่บ่เคยเห็นนะครับ พี่น้องสวยแปลกตามากนะครับสำหรับในห้างนะครับ แม่นจัดงานนะครับ แบบว่าเปลี่ยนไปตามตามเทศกาลนะครับ จัดห้างนะครับ เปลี่ยนไปตามเทศกาลนะครับ เทศกาลนี้ก็จัดแบบหนึ่งนะครับ เทศกาลหนึ่งก็จัดแบบหนึ่งนะครับ พี่น้อง นี่คือเทศกาลใกล้ตรุษจีนนะครับเพิ่นก็จัดรอรับวันตรุษจีนนะครับ ขณะนี้นะครับก็คือสิอยู่ในช่วงเทศกาลนะครับ เที่ยวกินฟินงานครับ สิบแปดหาสามสิบเอ็ด มกรานะครับ ตกแต่งนะครับห้างแบบให้เหมาะกับเทศกาลนะครับ พี่น้องสวยงามนะครับ เห็นบ่ครับ เข้ามาแล้วเห็นบ่นะครับ นี่ครับพี่น้อง แปลกหูแปลกตาเหลือเกินนะครับ สุขสยามนะครับ ฝรั่งมาเห็นก็ต้องถ่ายรูปเลยครับพี่น้อง ว้าวนะครับแปลกหูแปลกตานะครับสุดยอดนะครับพี่น้องถ่ายรูปคู่กับสิ่งนี้นะครับ เราก็ไปทางนี้นะครับ เรื่องครับพี่น้อง เข้ามาข้างในนะครับโอ้ยโทษที sorry sorry เบิ่งครับ อันนี้คือผีตะโกนนะครับพี่น้อง ผีตะโกนผีตะโกนเคยได้ยินแต่ชื่อนะครับไม่เคยเห็น เบิ่งครับพี่น้องเขาจัดหา ให้ถือกับเทศกาลนะครับสวยงามหลายครับ สวยงามจริงๆนะครับเสื้อผ้าก็แบบ Made in Thailand นะครับ ของสินค้า โอท็อป นะครับ ตกแต่งนะครับพี่น้องขายสินค้า โอท็อป นะครับ สินค้า โอท็อป หลายนะครับสำหรับช่วงเทศกาลเที่ยวกินฟินงานนะครับ ส่วนหลายก็มีแต่แขกฝรั่งนะครับพี่น้องมากินอาหารนะครับ มาเดินเที่ยวมาเล่นนะครับ เที่ยวกินฟินงานนั่นแหละครับพี่น้อง สมสโลแกนเพิ่นนะครับ ฝรั่งทั้งนั้นนะครับ ทางเข้าอีกทางนะครับพี่น้องสำหรับงานเที่ยวกินฟินงานสุขสยามนะครับ ใต้ห้างไอคอนสยามนะครับพี่น้อง จัดแบบหรูหรามากนะครับหรูหราจริงๆนะครับ สวยงามนะครับ สวยมากสวยมากครับ มีแต่สินค้า โอท็อป นะครับพี่น้อง เห็นบอกครับพี่น้องสินค้า โอท็อป Made in Thailand นะครับ แต่ Made in Thailand ทั้งนั้นนะครับพี่น้อง อันนี้ก็คือจัดไว้ให้นักท่องเที่ยวมาถ่ายรูปนะครับพี่น้อง เที่ยวกินฟินงานนะครับ แบบเอกลักษณ์ความเป็นไทยนะครับพี่น้อง เป็นนกยูงสวยงามมากนกยูงสวยงามมาก นี่ความหรูหราแห่งที่นี่นะครับจัดแต่งแบบหรูหรามากเลยครับพี่น้อง สวยงามจริงๆนะครับ สุดยอดไปเลยนะครับ คนมาเที่ยวกันก็หลายหลายนะครับสำหรับวันศุกร์นะครับ ตกแต่งไว้มีแต่แนวสวยๆนะครับพี่น้องรอรับเทศกาลตรุษจีนนะครับ คนเที่ยวก็หลายๆนะครับ เยอะมาก สำหรับวันนี้แม่นบ่มีดนตรีนะครับพี่น้อง ดนตรีบ่มา หมอลำบ่มาครับพี่น้อง นี่คือเวทีดนตรีนะครับ แต่ว่าบ่มีหมอลำนะครับวันนี้ วันนี้ไม่มีหมอลำ ทางออกครับพี่น้องทางออก สำหรับคลิปนี้นะครับพี่น้องมาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ก่อนนะครับสำหรับ สุขสยาม วันเสาร์วันศุกร์นะครับสำหรับวันศุกร์สุขสยามนะครับก็ เห็นได้นะครับ คนเยอะมากนะครับพี่น้องเยอะมาก ได้นักท่องเที่ยวเข้าไทยนะครับ เยอะจริงๆนะครับมาช็อปมาเที่ยวนะครับอาหารไทยอร่อยนะครับพี่น้อง คนก็มากินกันหลายนะครับมากินอาหารไทย สินค้าไทยก็ขายดีนะครับ Made in Thailand นะครับ แล้วก็ขายสินค้า โอท็อป นะครับให้สมสโลแกนเพิ่นนะครับ ท้ายคลิปนี้นะครับก็บ่มีหยังหลายนะครับพี่น้อง ถ้าชื่นชอบคลิปบ่าวกิแหล่งก็อย่าลืมครับพี่น้องกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวกิแหล่งทำคลิปต่อไปนะครับพี่น้อง พ้อกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยวบ่าวกิแหล่งมาอัปเดตให้เบิ่งใหม่นะครับ ท้ายคลิปนี้ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมนะครับ